เตรียมกลับมาสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่กันอีกครั้งนะคะสำหรับงานบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบสี่ พรีเซ็นเต็ด บาย เครื่องดื่มตราช้าง ที่ล่าสุดนะคะได้ทำการจัดงานแถลงข่าวความพร้อม การจัดการแข่งขันในปีที่ แปด นี้นะคะพร้อมการันตีสเกลงานอลังการ เพื่อเป็นการฉลองวาระสำคัญ ในการได้รับมาตรฐานโลกระดับ Gold Label ระยะมาราธอนปีแรกนะคะรวมไปถึงยังเป็นรายแรกแล้วก็รายเดียวของไทย และ Gold มาราธอนแรกของโลกนะคะในรูปแบบของ Night Run ภายใต้คอนเซปต์นะคะ Let's Go Together ไปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานภายในงาน พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นายเนวินชิดชอบนะคะประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตและพลตำรวจเอกสรร ศรุตานนท์นะคะนายกสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะพร้อมด้วยผู้สนับสนุนภาคเอกชน นายสุรพลนะคะประธานกรรมการบริหาร บริษัททศภาคจำกัดโดยเครื่องดื่มตราช้าง และตัวแทนภาครัฐนะคะรวมไปถึงชมรมวิ่งแล้วก็นักวิ่ง ต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
ครับก็บุรีรัมย์มาราธอนครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นความสำเร็จของวงการกรีฑาประเทศไทยด้วยนะครับที่บุรีรัมย์มาราธอนนะครับได้รับคัดเลือกนะครับเป็น Gold Label นะครับซึ่งเป็น Gold Label ที่เป็นสนามเดียวในโลกด้วยที่เป็น Night Marathon นะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราก็ภูมิใจนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและก็ภาคธุรกิจนะครับภาคเอกชนที่ร่วมกันสนับสนุนนะครับก็ถือว่าปีนี้นะครับซึ่งเป็นปีที่เจ็ดแล้วเนี่ยเราเดินทางมาไกลแล้วนะครับและเราได้ยกระดับขึ้นมาเป็นที่ยอมรับในระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับและก็หวังว่าการวิ่งมาราธอนครั้งนี้นะครับก็จะได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศรวมถึงนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศด้วยนะครับที่มุ่งหน้าเข้ามาสู่บุรีรัมย์นะครับและก็ยืนยันนะครับจากทุกภาคส่วนว่าความประทับใจต่างๆนะครับที่ท่านได้เคยพบนะครับได้เคยประสบในบุรีรัมย์มาราธอนก็จะยังอยู่ครบถ้วนนะครับประกอบกับมาตรฐานที่สูงขึ้นนะได้รับการยอมรับในระดับ Gold Label นี้เป็นการทำงานที่ยากลำบากมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ทำให้ความสำเร็จนี้เป็นจริงขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ท่านเนวินนะครับซึ่งเป็นผู้จัดหลักนะครับก็ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าบุรีรัมย์มาราธอนก็จะ พัฒนาต่อไปนะครับยกระดับขึ้นไปให้สู่ระดับโลกเป็นมาราธอนอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ครับครับก็เจ็ดปีที่ผ่านมานะครับปีนี้เป็นปีที่แปดนะครับก็จะยืนยันนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับในที่เจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน ล้านนะครับในปีนี้เมื่อทุกอย่างเข้าที่แล้วนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็หมดไปแล้วนะครับปัญหาต่างๆก็เชื่อว่ามูลค่าของเศรษฐกิจนะครับก็ไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปดร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะทำให้สร้างรายได้นะครับสร้างเศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะพี่น้องบุรีรัมย์เท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นคนไทยทั้งประเทศโดยภาพรวมที่จะได้ประโยชน์จากการจัดมาราธอนครั้งนี้ครับ
เรียนไปถึงพี่น้อง ทุกท่านนะครับนักวิ่งก็นักท่องเที่ยว ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่พักนะครับ บุรีรัมย์เนี่ยก็ตระหนักถึงปัญหานี้ดีนะครับโดย ภาครัฐก็โดยจังหวัดเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้ในการที่จัดทีมงานเนี่ยบูรณาการร่วมกันนะครับในการที่จะออกให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการโรงแรมรวมถังรวมถึงเรา ได้ตรวจสอบนะครับตามคอมเมนต์ต่างๆนะฮะแล้วก็เข้าไปแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้ ภาคเอกชนเนี่ยกำกับควบคุมดูแลกันเองนะฮะส่วนภาครัฐเนี่ยก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการที่กำกับ ราคาที่พักราคาอาหารนะครับให้อยู่ในระดับมาตรฐานซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้เรายืนยันครับว่าเรามีทีมงานที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆเรื่องที่พักนะครับนอกจากเราจะมีโรงแรมบุรีรัมย์เราก็จะได้มีโฮมสเตย์ มารองรับซึ่งตรงนี้จะเป็นการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งก็ได้รองรับนักท่องเที่ยวนักวิ่งนะครับที่มาเป็นจำนวนมากครับ
สำหรับงานบุรีรัมย์มาราธอนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีการจัดงาน เอ็กซ์โป นะคะในเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่จะขนทัพสินค้ากีฬาและสุขภาพนะคะมาเอาใจนักวิ่งปอดเหล็กจากทั่วโลกอีกด้วย โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะรวมไปถึง Facebook Fanpage ของทางบุรีรัมย์มาราธอนได้เลยนะคะ